สวัสดีครับอ่าอันนี้นะครับผมเปิดคลิปมานะครับผมก็เห็นเลยนะครับผม เอ็ม ยู ห้าสิบเจ็ด นะครับภูผาก็มาติดป้ายจองรถให้คุณประดิษฐ์นะครับผมถิ่นละหารนะครับ นี่นะครับผมลูกค้านะครับเอารถคีบนะครับผม แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับเอามา turn เป็นตัวใหม่นะครับ เอ็ม ยู ห้าสิบเจ็ดศูนย์สอง นะครับผมระบบ shuttle ตัวนี้ นะครับลูกค้านะผมไม่ได้มาที่ร้านนะครับก็ได้ส่งรูปมาให้ภูผาดูนะครับภูผาก็ประเมินราคาให้นะครับผมราคาก็ถูกใจ นะครับก็ตกลง turn นะครับเรื่องก็ผ่านแล้วเป็นที่เรียบร้อยนี่นะครับภูผาก็มาติดจองให้อ่าลูกค้าติดงวดด้วยนะครับผมสำหรับ แอล ห้าสิบ ก็ ประมาณนะผม สองแสนหกหมื่น กว่าบาทเลย นะครับเคสนี้นะครับผมลูกค้านะครับผมได้เงินทอนด้วยนะครับนี่ทางร้านเราปิดงวดให้แล้วก็มีเงินทอนให้ นะครับภูผาก็ติดป้ายจองรถเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวก็ นะครับได้วันนะครับผมออกเดินทางแล้วนะครับผมก็นัดส่งกับลูกค้านะครับผมวันรถแรกรถ นะครับผมเดี๋ยวเราก็ นะครับจะออกเดินทางไปกันเลยนะครับลูกค้านะครับผมก็อยู่จังหวัดนะครับผม อุบลราชธานีนะครับโอ้ เอ็ม ยู ห้าสิบเจ็ด นะครับผมมีเบสทองล้อติดแถมให้ด้วยนะครับ อ่าบอดี้ก็โฉบเฉี่ยวนะครับผมหนักก็ประมาณสองตันแปดนะครับตัวนี้ ผ่านก็ใช้ตัวเดียวกันกับ เอ็ม เจ็ดสิบ กันเลยทีเดียวนะครับลูกค้าก็เอาตัวรถนะครับผมใบดันแล้วก็ นะครับเป็นผาน นะครับผมเป็นผานหกนะครับ อ่าโอเค เป็นยังไงครับผมสวยงามไหมครับอ่าสำหรับ เอ็ม ยู ห้าสิบเจ็ด ตัวนี้อันนี้ก็เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ อ่าลูกค้า นะครับผมอยากได้ตัวใหญ่ขึ้นแล้วก็จะไปติดคีบนะครับเดี๋ยวเราก็ นะครับผมขึ้นรถกันนะครับผมขึ้นรถเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ออกเดินทางนะครับ นี่นะครับและแล้วเราก็มาถึงวันนะครับผมส่งมอบรถแล้วนะครับ <laughs> นี่นะครับก็เป็นนะครับผมพ่อแม่พี่น้องนะครับผมของลูกค้านะครับผมมาเจิมรถให้นะครับ สู่ขวัญรับรถ เอ็ม ยู ห้าสิบเจ็ด นะครับก็ขอให้ลูกค้านะครับผมเฮงๆรวยๆนะครับผมยิ่งขึ้นไปนะครับผมขับขี่ปลอดภัย นะครับ ได้รถตัวใหญ่ไปแล้วนะครับผมลูกค้าจะไปติดคีบเพิ่มด้วยนะครับ อ่าสำหรับคูโบต้านะผมก็มีใหญ่สุดติดคีบถึง แอล ห้าสิบ นะครับเราก็สามารถออกรถรุ่นใหญ่นะครับผมไปติดคีบด้านนอกได้ เช่นเดียวกันนะครับนี่นะครับนี่กองของแถมลูกค้าเอารถมาใส่นะครับผมมีให้มากมายนะครับ อ่าอันนี้ก็ดูบรรยากาศไปนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอารถนะผม แอล ห้าสิบ กลับที่ร้านนะครับแล้วก็ไปดำเนินการปิดงวดให้กับลูกค้านะครับผมเดี๋ยวภูผาจะขึ้นรูปให้ดูนะครับว่าปิดงวดเสร็จแล้วนะครับผมเป็นยังไง นะครับ เอออันนี้ก็ส่งตอนเช้าเลยนะครับผมอ่าโอเคเดี๋ยวเราเดินทางกลับกันนะครับ อ่าแล้วแล้วนะผมรถก็มาถึงที่ร้านเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเห็นไหมครับตัวคีบ นะครับถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับผมนี่นะครับอันนี้เราก็ปิดงวดให้ลูกค้าเสร็จเรียบร้อยนะครับ